วันนี้มาแนะนำเครื่องมือ AI ที่เอาไว้ใช้สร้างรูปภาพและวิดีโอได้ฟรีครับ แถมยังสร้างได้ไม่จำกัดอีกด้วยครับ สามารถใช้สร้างรูปภาพเล่นๆแบบนี้ หรือว่าจะเอาไว้สร้างรูปภาพที่ดูจริงจังแบบนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนจากภาพนิ่งเป็นวิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ฟรีได้ไม่จำกัดเลยครับ AI ตัวนี้ชื่อว่า Vheer AI ครับ เป็นเว็บไซต์ที่มีเครื่องมือ AI สำหรับสร้างรูปภาพวิดีโอ และแก้ไขรูปภาพได้หลายแบบ ที่สำคัญคือใช้ฟรี ไม่ต้องสมัครสมาชิก และไม่มีจำกัดการใช้งานครับ ตัวนี้ใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันครับ อันดับแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Vheer ครับ vheer.com ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์และแคปชั่นนะครับ ตัวนี้ต้องเปิดใช้งานผ่านเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ยังไม่มีเป็นแอปพลิเคชัน เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ จะเห็นว่าไม่มีระบบให้สมัครสมาชิกครับ ไม่มีปุ่มให้ล็อกอินใดๆเลย เข้ามาก็จะเห็นว่ามันจะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราใช้งานเพียบเลยครับ มีฟังก์ชันตั้งแต่การสร้างรูปภาพครับ พิมพ์ข้อความให้มันแปลงเป็นรูปภาพได้ หรือว่าจะแปลงรูปภาพของเราที่มีแล้วให้กลายเป็นภาพแนวอื่นก็ได้ครับ เปลี่ยนภาพคนเป็นภาพสไตล์อนิเมะ มีฟังก์ชันสำหรับเปลี่ยนแบ็กกราวด์ของภาพ หรือว่าจะลบภาพพื้นหลังก็ได้ครับ และไฮไลท์ก็คือฟังก์ชัน Image to Video ครับ เปลี่ยนจากภาพนิ่งเป็นวิดีโอ อันนี้สามารถใช้งานได้ฟรีไม่จำกัดครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูทีละฟังก์ชันแล้วกันนะครับ เริ่มที่อันแรกก่อนนะครับ Text to Image อันนี้ก็คือการเปลี่ยนข้อความให้กลายเป็นรูปภาพนั่นเองครับ มากดเข้ามาจะเห็นว่ามันมีฟังก์ชันหลายอย่างเลยนะครับ แต่เราเลือกที่อันแรกได้เลยนะครับ AI Text Image เข้ามาแล้วกดที่ปุ่ม Generate ปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องให้เราใส่ข้อความที่เราต้องการสร้างรูปภาพครับ ข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันอาจจะยังไม่เข้าใจภาษาไทยครับ แนะนำว่าให้ใช้ AI ตัวอื่นช่วยแปล prompt ของเราให้ออกมาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาใช้งานในนี้ เดี๋ยวผมจะลองสร้างรูปภาพดูสักรูปหนึ่งนะครับ ผมใส่ prompt ไปว่าให้สร้างรูปภาพของเมืองในช่วงกลางคืนนะครับ feel แบบ cyberpunk ในหนังล้ำยุคในอนาคตนะครับ ภาพให้ดูสมจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ใส่ prompt เสร็จแล้วเลื่อนมาดูด้านล่างนะครับ จะมีให้เลือกขนาดอัตราส่วนของภาพนะครับ เสร็จแล้วกดที่ generate ครับ จากนั้นก็รอแป๊บเดียวครับ ออกมาแล้วครับ ใช้เวลาไม่กี่วินาทีครับ เป็นภาพแนวสมจริงของเมืองในช่วงกลางคืนนะครับ ภาพก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ข้อสำคัญคือทุกครั้งที่เราสร้างรูปภาพหรือวิดีโอแล้วนะครับ ถ้าเราพอใจแล้วเนี่ยอย่าลืมกดดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเว็บไซต์เนี่ยมันไม่ต้องสมัครสมาชิก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราสร้างเนี่ยรูปภาพก็จะไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับ ถ้าเรา refresh ไปหรือว่าเปลี่ยนหน้าไปเนี่ยภาพนี้ก็จะหายไปเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองสร้างอีกสักรูปภาพหนึ่งนะครับ ผมมีอีก prompt หนึ่งที่เตรียมไว้ อันนี้จะเป็นภาพแมวครับใส่ชุดนักบินอวกาศนะครับ เป็นสไตล์การ์ตูนนะครับ สีสันสดใส เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนออกมาแล้วครับ เป็นภาพน้องแมวน่ารักน่ารักครับ ใส่ชุดนักบินอวกาศตรงตามโจทย์ที่เราต้องการเป๊ะเลยครับ ชอบภาพนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดเก็บไว้ใช้งานต่อได้ครับ ตอนที่สร้างนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีเขียนว่า <laughs> unlimited and free นะครับ ก็คือสร้างได้เลยครับ ไม่จำกัดแล้วก็ฟรีด้วย แล้วก็ตรงนี้มันเขียนบอกว่าให้ใช้ prompt เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แต่ว่าในอนาคตจะเพิ่มระบบการแปลภาษามาให้นะครับ เพราะนั้นตอนนี้อาจจะยังใช้ได้แค่ภาษาอังกฤษ แต่ว่าอีกไม่นานน่าจะใช้ภาษาไทยได้ครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งในการแปลงรูปภาพที่ผมชอบมากครับ คือเมนูที่ชื่อว่า AI Profile Picture Generator ครับ อันนี้คือจะเป็นตัวที่ให้เราอัพรูปภาพ